สวัสดีครับ เสือใหญ่ไอทีนะครับ ประจำวันที่ 13 พฤษภาคม 2555 นะครับ ในรอบเที่ยงคืน ก่อนที่จะนำเสนอข่าวขอบอกนิดนึง เนื่องจากในวันอาทิตย์ ช่วงเช้าผมต้องไปเรียนนะครับ ก็เลยอาจจะไม่มีเวลาในอัปเดตข่าว ก็เลย เทปมันอาจจะสั้นไปนิดนึงในช่วงของรอบของเที่ยงวันนะครับ แต่ผมก็มีความคิดเห็นว่า ผมเนี่ยอยากจะ ทำ เป็นวันอาทิตย์เนี่ยเป็น special แต่คิดไปคิดมาเนื่องจากว่าวันอาทิตย์เนี่ยถ้าเกิดเทปมันหายเนี่ยวันมันจะไม่ต่อเนื่อง ก็จะเอาแบบนี้ละกัน วันนี้ผมจะแบ่งเทปเป็น2เทปนะครับ คือเป็นช่วงเวลาเดียวกันแต่เป็น2เทป ก็คือจะมีช่วงของเที่ยงคืน แล้วก็เที่ยงวันปกติ แต่เวลาอัปเดตก็คือจะอัปเดตในเวลาเดียวกันนะ สัญญาตามนี้นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเบื้องต้นมาแบ่งข่าวกันก่อน ทำไมไม่ทำมาก่อนเนอะ ก็ เอางี้ตอนนี้ตี 2ผมจะอ่านข่าวในช่วงนึงไปก่อน แล้วพอ 6 โมงเช้าไม่มีข่าวอะไรเพิ่ม ก็จะหาข่าวมาเพิ่ม มาอ่านให้ฟัง แล้วก็ นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเอาเคลียร์รอบเที่ยงคืนกันก่อนเนอะ แล้วเดี๋ยวรอบเที่ยงวันก็ ค่อยว่ากันอีกที ข่าวแรกข่าวไหนดี อย่าว่าแต่ตอนเที่ยงวันเลย เที่ยงคืนยังจะไม่มีข่าวจะให้อ่านเลยเนี่ย เฮ้ย มีแต่ข่าวเก่า ข่าวแรกนะครับ ยาวนิดนึง LINE CAMERA สำหรับ iPhone อัปเดตเวอร์ชันล่าสุด 2.0 ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้นะครับ ตั้งแต่ LINE CAMERA เปิดตัวช่วงสงกรานต์ 12 เมษายนที่ผ่านมาทาง Android นะครับ ก็แตะ 1 ล้านเพียง 1 ล้านโหลดนะครับ เพียง 3 วันเท่านั้นเอง มี ในโปรแกรมนี้ก็สามารถปรับแต่งรูปถ่ายได้หลากหลายนะครับ แต่เสียอย่างเดียวมันแชร์ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ Microsoft แอบบอกอีกครั้ง Windows Phone นะครับ รุ่นถัดไปใช้ kernel เดียวกับ Windows 8 นะครับ กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วสำหรับ ประกาศรับสมัครพนักงานของ Microsoft ที่จะมีในถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆของ บริษัทนะครับเพราะล่าสุด Microsoft ได้ประกาศรับสมัครพนักงาน Senior Program Manager นะครับเข้ามาใน Windows Phone นะครับ ซึ่งได้ระบุไว้ว่าคนที่มีประสบการณ์พัฒนาแอปพลิเคชันบนแพลตฟอร์ม NT มาดูแลส่วนของฟังก์ชันด้าน cellular ให้กับระบบปฏิบัติการรุ่นถัดไป เพื่อเปลี่ยน Windows 8 ให้เป็นแพลตฟอร์ม phone ที่ดีที่สุดในการเชื่อมต่อกับเครือข่ายโทรศัพท์อนาคตอย่าง LTE ข่าวลือที่ว่า Windows Phone รุ่นถัดไปจะใช้ kernel เดียวกับ Windows 8 ที่มีให้เห็นอย่างต่อเนื่องทั้งประกาศรับสมัครก่อนหน้านี้ หรือไม่ที่ Microsoft หลุดเอง คงมาต้องลุ้นในงานที่ Microsoft จะจัดปลายเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ว่าบริษัทจะพูดถึง Windows Phone รุ่นถัดไปที่มี codename ว่า Apollo หรือไม่ เป็นที่น่าสังเกตว่าทำไม Microsoft เพิ่งประกาศรับสมัครตำแหน่งนี้ ทั้งที่ไม่อีกกี่เดือนข้างหน้าบริษัทก็ต้องส่งมอบระบบปฏิบัติการให้ผู้ผลิตฮาร์ดแวร์แล้วท่าทางจะเลื่อนแน่นอน อยากรู้ความทุกข์ทรมานของนักพัฒนาโปรแกรมบน Android ไหม มาดูภาพนี้แล้วจะเข้าใจ มีหลายคนสงสัยว่าทำไมโปรแกรมบน Android ถึงออกช้ากว่า iOS ทุกครั้ง แถมมีฟีเจอร์รวมถึงหน้าตาด้อยกว่า iOS ไปซะทุกตัว คิดว่าคงรู้บ้างแล้วล่ะว่ามันเกิดจากปัญหา fragmentation นะครับของ Android นั่นเอง ที่แต่ละคนพูดต่อกันก็คงไม่เข้าใจความหมาย สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น มาดูรูปนี้แล้วจะเข้าใจอันนี้โมค่านะครับ บริษัทพัฒนาโปรแกรมบนมือถือสัญชาติฮ่องกงมีผู้ดาวน์โหลดร่วมกว่า 70 ล้านโหลดนะครับ เผยภาพโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตเฉพาะ Android ที่บริษัทต้อง QA แอปก่อนจะออกสู่ตลาด โดยมีบริษัทต้อง test ถึง 400 รุ่นทุกแอปทุกเวอร์ชันที่ปล่อยออกมา ซึ่งจะบอกว่าไม่ถึงครึ่งของรุ่นทั้งหมดที่มีในโลกซะด้วยซ้ำถามว่า 400 เครื่องข้างบนนั้นหมายถึงอะไร มันไม่ใช่แค่บอกว่าจะต้องมีฝีมือต้อง test เยอะ แต่หมายถึงต้นทุนมหาศาลที่ต้องให้บริการกับซื้อมือถือและแท็บเล็ตที่ออกใหม่ไม่เว้นแต่ละวัน ลองประเมินว่าเครื่องนึงเฉลี่ย 10,000 บาทดูสิ จะรู้ว่าบนโต๊ะนั้นล่อไป 4 ล้านบาทแล้ว แล้วถามว่ามันจำเป็นไหม ถ้าแอปพื้นฐานไม่ได้ใช้ฟีเจอร์ของโทรศัพท์มากมาย แค่มอนิเตอร์กับเครื่องจริง 7-8 รุ่นก็พอแล้วล่ะ แต่ถ้าแอปฟีเจอร์มีความหวือหวาดึงพลังของเครื่องมาใช้ หลายครั้งหลายคราโปรแกรมก็มีปัญหากับฮาร์ดแวร์เฉพาะรุ่น A B C D หรือมีปัญหากับซอฟต์แวร์เฉพาะรุ่นเวอร์ชันนี้ๆนั้นๆ นั่นแปลว่าคุณจะต้องแก้ปัญหา คุณต้องดิ้นรนหาซื้อเครื่องเพิ่ม test และรุ่นที่ต้องการซื้อต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งไม่ใช่เรื่องดีเลยสำหรับการลงทุน เรามาดูฝั่ง iOS บ้างนี่คือเครื่องทั้งหมดที่เขาใช้ test เปรียบเทียบกันไม่ได้เลยว่า Android เพราะ iOS มือถือออกมาแค่ 5 รุ่น iPad 3 รุ่น iPod Touch Gen อีกนิดหน่อย ที่เหลือก็แค่ test กับเวอร์ชันของ OS แตกต่างกันไปเท่านั้น คราวนี้พอได้คำตอบกันแล้วว่าทำไมแอป Android ถึงออกตาม iOS อยู่ล่ำไปคงเข้าใจหัวอกนักพัฒนาขึ้นอีกนิดนึงว่าทำไมคนชอบพัฒนา iOS มากกว่า Android แม้กระทั่งตอนนี้ก็ตาม ไหนยังใช้โปรแกรมละเมิดลิขสิทธิ์อยู่ไหมแบบนี้เห็นแล้วเนี่ย เอ้า อย่างนี้ก็ต้องยิ่งใช้สิ แม่งโคตรรวยเลย ซื้อเครื่องมาได้เพียบเลย ข่าวลือนะครับ Apple จะเลิกใช้แผนที่จาก Google Map เอ้ย ข่าวเมื่อวานนี่หว่า อ้าวข่าวต่อมา Microsoft อัปเดต Silverlight 5.1 แบบเงียบๆอัพไม่อัพไม่รู้นะแต่ว่ารู้ว่าผมไม่ได้ใช้เลยอะ ทีมงาน CyanogenMod นะครับยืนยันไม่ละทิ้งเวอร์ชัน 7.x การันตีพัฒนาต่อไปปัจจุบันมีเวอร์ชัน9ด้วย ทีมงาน CyanogenMod CM นะครับออกมาพัฒนาแผนการพัฒนา CyanogenMod สาย 7.x นะครับโดยอิงกับ Android 0.3 ว่ารุ่นที่ออกรุ่นเสถียร CM 7.2 บน Android 0.3.7 ในเร็วๆนี้เรียบร้อยและยังพัฒนาต่อสาย 7.x ต่อไปเนื่องจากมีมือถือจำนวนมากที่ไม่สามารถอัปเกรดไปใช้ Android 4.0 ได้อย่างไรก็ตามอัตราการพัฒนาของ CM 7.x จะช้าลงปัจจุบันที่อัปเดตกันเป็นรายวันเปลี่ยนมาเป็นการออกทุกสัปดาห์แทนก็จะต้องย้ายกำลังไปพัฒนา CM 9.x แทนนอกจากนี้ทีมCM ยังประกาศมือถือที่รองรับได้แก่ HTC Status นะครับ HTC Wi-Fi S LG Optimus Chic Motorola Proton Samsung Galaxy 5 นะครับ ก็มีข่าวลือกับเครื่องต้นแบบ Tizen อาจจะต้องใช้จอ Super AMOLED HD Plus ที่ไม่ใช่ Pen-Type นะครับหลังจากที่มีภาพต้นฉบับของ Tizen นะครับมีข่าวลือเรื่องจากSamMobile นะครับว่าเครื่อง Tizen นะครับต้นรหัส i 9500 นะครับ Codename Fazer นะครับจะใช้ จอแบบ Super AMOLED HD Plus ซึ่งคล้ายกับตัว Samsung Galaxy Note หรือ Galaxy S3 แต่มีสิ่งแตกต่างก็คือใช้จอเป็นแบบ RGB แทนที่ใช้จอ Pen-Type ที่เสื่อมสภาพช้ากว่าถ้าข่าวลือเป็นจริงคนที่เกลียดจอ Pen-Type จะคงน้ำลายหกเป็นแน่สงสัย ยกเว้นเสียว่าเครื่องที่หนาเอาเรื่อง โนเกียสหรัฐเผย Lumia ขายดีมากเตรียมส่งโนเกีย 808 PureView ในสหรัฐอเมริกาต่อไป เว็บไซต์ PC Magazine ได้สัมภาษณ์กับคริส เวเบอร์นะครับผู้บริหารโนเกียสหรัฐอเมริกาที่งาน CTIA โดยเวเบอร์นะครับได้เผยว่าโนเกีย Lumia ที่จัดจำหน่ายในสหรัฐอเมริกาได้กระแสตอบรับดีมากแม้ว่าไม่ได้โตในระบบอื่นนอกจากนี้โนเกียก็กำลังทำงานหนักเพื่อส่งโนเกีย Lumia นะครับให้ทันต่อความต้องการของตลาดทั้งนี้โนเกียกำลังเจรจากับ Verizon นะครับ Wireless เพื่อส่งโนเกีย Lumia นะครับจัดจำหน่ายในเครือข่ายของ Verizon และเวเบอร์นะครับ ก็ไม่สนใจว่า Sprint และ Cricket นะครับจะ ปฏิเสธการจัดจำหน่าย Windows Phone Apollo เพราะว่ายังคงมีเครือข่ายที่สนใจ ตัว Apollo อยู่มากนอกจากนี้เวเบอร์ยังเผยรายละเอียดที่น่าสนใจว่าโนเกียจะส่งตัวโนเกีย 808 PureView นะครับขายสหรัฐอเมริกาเร็วๆนี้ ซึ่งขัดกับเว็บข้อมูลนักพัฒนาที่ได้เปิดเผยไปก่อนหน้านี้ว่ามีข้อมูลหลุดจากเว็บไซต์ FCC และ เว็บจัดจำหน่ายในเม็กซิโกเมื่อไม่นานมานี้โดยจะขายเครื่องเปล่าและจะรองรับเครือข่าย AT&T อย่างแน่นอนส่วนค่ายอื่นไม่ได้เผยรายละเอียดไว้ส่วนบทสัมภาษณ์เต็มๆก็ให้ไปดูที่เว็บไซต์ PC Magazine นะครับ ก็เขาไม่ได้แปลให้อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนอะ ต่อมา iCloud บน iOS 6 จะรองรับ Note และ Remember มีเล็บReminder เหรอ Reminder หลังจากข่าวลือเกี่ยวกับการยก เครื่องแผนที่ iOS 6 ล่าสุดข่าวจาก 9 to 5 Mac นะครับได้สังเกตเว็บไซต์ beta.icloud.com นะครับ และ develop.icloud.com ว่ามีไอคอน Note และ Reminder นะครับโผล่มาพื้นหลังของเว็บไซต์ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่า iOS 6 จะมีการรองรับการซิงค์ข้อมูล iCloud มากขึ้นเป็นแน่ ข่าวนี้เป็นจริงหรือไม่ต้องรู้ที่งาน WWDC 2012 นะครับ อัปเดตว่าเว็บไซต์ 9 to 5 เผยว่า source code ของ 2 เว็บนี้ ผู้ที่เข้าถึง iCloud Beta และ iCloud Develop ได้นั้นจะต้องใช้ระบบ iOS 6 เท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นการทดสอบปิดนี่เอง และเป็นที่แน่ชัดว่าพนักงาน Apple บางส่วนกำลังเข้าใช้ iOS 6 Beta อยู่ ก็แหงสิ แอปฟรีแต่งภาพได้แจ่มแชร์บน Twitter ได้ง่ายด้วยฟิลเตอร์เจ๋งๆ จาก TwitPic ฟรีบน iPhone Android อดแดก RIM ประกาศแต่งตั้งประธานฝ่ายปฏิบัติการและฝ่ายการตลาดใหม่นะครับ Research in Motion หรือ RIM นะครับ RIM ทำไมเขาไม่เขียนภาษาอังกฤษวะ ประกาศเพิ่มบุคลากรให้แก่ทีมฝ่ายพนักงานบริษัทนะครับ โดยแต่งตั้ง2ผู้บริหารใหม่นะครับ กับมิสเตอร์คริสเตียนเทียนะครับ แล้วก็ให้ดำรงตำแหน่งประธานบริหารฝ่ายปฏิบัติการนะครับ แล้วก็แฟรงค์รูเบนนะครับ ตำแหน่งบริหารทางการตลาด จากประสบการณ์ยาวนานในธุรกิจ mobile computing นะครับทั้งมิสเตอร์เทียแล้วก็มิสเตอร์บูเลนนะครับ ก็ได้เสริมทัพทีมบริหารเดิมของ RIM นะครับ ให้เดินหน้า ตามแผนของบริษัท ซึ่งมุ่งเน้นในการขยายฐานลูกค้าระดับโลก และคงเตรียมพร้อมในประกาศเปิดตัวแพลตฟอร์มใหม่ล่าสุด BlackBerry 10 ก่อนที่จะเริ่มกับ RIM นะครับมิสเตอร์เทียเคยดำรงตำแหน่งรองประธานบริษัทของบริษัท Sony Mobile Communication มันเพิ่งเจ๊งอยู่ไม่ใช่เหรอ นอกจากนี้ยังคงดำรงตำแหน่งผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นการให้บริษัท อีริคสันนะครับ ทั้งในยุโรป เอเชีย และละตินอเมริกา ทั้งนี้มิสเตอร์เทียยังเข้าดำรงตำแหน่งประธานบริษัทปฏิบัติการให้กับ RIM โดยรับผิดชอบในส่วนของปฏิบัติการทั้งหมดของฝ่ายอุปกรณ์มือถือและฝ่ายบริการ ซึ่งจะครอบคลุมในด้านการวิจัยและพัฒนาด้านสินค้า ด้านการขายทั่วโลก ด้านโรงงานและด้านผู้ค้าปลีก มิสเตอร์บูเลนเคยดำรงตำแหน่งรองประธานฝ่ายกลยุทธ์การตลาดการขายให้กับบริษัท Light Square นะครับ บริษัทอะไรวะไม่รู้จัก ก่อนหน้านั้นเขาเคยดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์ทางการตลาดให้กับ โวดาโฟนนะครับกรุ๊ป โวดาโฟนหรือเปล่า เป็นรองประธานบริษัทฝ่ายแบรนด์และการตลาดสำหรับผู้บริโภคให้กับ Orange Group ทั้งนี้มิสเตอร์บูเลนจะเข้ามารับผิดชอบทางด้านการตลาดทั่วโลกของ RIM จะไปรอดไหมนี่ เอาเฮ้อะเผื่อดังเกาะ BlackBerry ไป RIM ประกาศเปิดตัวแพลตฟอร์มล่าสุด BlackBerry 10 ประกาศไปตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ มิสเตอร์อเล็กซานเดอร์นะครับรองประธานฝ่ายนักพัฒนาสัมพันธ์และพัฒนาสังคม นักพัฒนากล่าวว่า แพลตฟอร์ม BlackBerry 10 สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อยกระดับเสริมประสบการณ์การใช้งานเพื่อให้ผู้ใช้ BlackBerry ซึ่งในปัจจุบันมีมากกว่า 77 ล้านคนทั่วโลก นักพัฒนาที่สร้างแอปพลิเคชันบนแพลตฟอร์ม BlackBerry 10 จะสามารถสร้างแอปพลิเคชันที่มีความล้ำสมัย ซึ่งนำเสนอการยกระดับประสบการณ์ใช้งานน่าตื่นเต้นให้แก่ผู้ใช้ได้อย่างง่ายดายผ่านประสานระหว่างฟีเจอร์พื้นฐานเดิมและแอปพลิเคชันอื่นๆ เช่น BBM ด้วยการใช้ประโยชน์จากองค์ประกอบ อันเป็นเอกลักษณ์ของสุดยอดแพลตฟอร์ม mobile computing ในล่าสุดนี้ สาธุ ไปให้รอดเถอะ แล้วก็ข่าวไอ้โบชัวมือถือสมัย 12 ปีที่แล้วนะครับเทเลวิทที่โนเกียราคา 40,000 กว่า วันนี้ก็อัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ แล้วอีก 12 ชั่วโมงถัดไปติดตามชมกัน ถึงแม้เทปต่อไปมันจะเป็นเทปซ้ำกับเทปนี้นะครับ แต่ผมก็จะพยายามหาสิ่งใหม่ๆมาอัปเดตเสมอ ขอบคุณที่ติดตามชมเสือใหญ่ IT News Big Tiger IT แล้ว อย่าลืมติดตามชมกันนะ ผ่านเว็บไซต์ tv.64tk.com แล้วก็เร็วๆนี้ผมมีโครงการที่ว่าจะนำรายได้ของโฆษณาในเว็บไซต์นะครับ ไปช่วยในส่วนของ กลุ่มของเชเชียนะครับ ซึ่งเป็นทางผู้พิการ ในผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งนะครับ ที่จังหวัดสมุทรปราการด้วย ตรงนี้เดี๋ยวผมขอเขียนคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องโปรเจกต์นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ขอฝากร้านเสือน้อยซอยเสือใหญ่นะครับ ตอนนี้กำลังทำสติกเกอร์หน้าร้านอยู่ ถ้าว่าเรื่องนี้จะมีการเปิดเป็นทางการแต่ขอบคุณมากที่ตามชมกัน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ